เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า เมื่อเขมรรับไม่ได้ เมื่อไทยกำลังจะมีข่าวดี เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ จากประเด็นที่สหรัฐอเมริกาจะส่งวัตถุโบราณคืนไทย ถ้ากัมพูชาจะดิ้นเรื่องเทวรูป Golden Boy ก็ไม่แปลกหรอกครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แอดมินเปิดเพจใหม่ๆ ภาพเหล่านี้ แอดมินเซฟเก็บไว้ ชาวกัมพูชาเขาเคลมว่า เทวรูปพระเจ้าชัยวรมันที่หก เป็นของเขามานานแล้ว และตอนนั้นมีละครบุพเพสันนิวาสเข้ามาออนแอร์ใหม่ๆ ชาวกัมพูชาได้กล่าวหาว่าตัวละครกาลเกตใส่รัดเกล้า ก๊อปปี้เขมร ซึ่งมีต้นแบบมาจากเทวรูปองค์นี้แหละครับ แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมายับเลยครับ ตอนนั้นกระแสเครมโบเดียยังไม่ดังด้วยซ้ำ คนไทยไปเถียงก็มีแต่จะแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ความพีคยังไม่จบแค่นั้น ยังมีหมากอีกตัวที่เข้ามาช่วยชาวกัมพูชาเคลมเทวรูป Golden Boy คือนางงามกัมพูชาคนหนึ่งชื่อ อีเริน มิสยูนิเวิร์ส แคมโบเดีย สองพันสิบแปด แต่งตัวเลียนแบบกาลเกตใส่รัดเกล้า และบอกว่าฉันแต่งตัวตามเทวรูปองค์นี้ ฮ่าฮ่าฮ่า นางลงรูปใน ไอ จี แล้วก็มาช่วยชาวกัมพูชาเคลมชุดไทยต่างๆนานา ทุกครั้งที่ทัวร์คนไทยไปลงนาง วงเล็บ ตอนนี้มีทัวร์ไม่กี่คนหรอก คนไทยโลกสวยเยอะ นางตอบกลับ I pity you so much ใส่คนไทยตลอดนะ ความจริงเทวรูปองค์นี้ไม่ใส่รัดเกล้าอะไรหรอกครับ แต่ยอดพระเศียรด้านบนหักรูปทรงจึงคล้ายรัดเกล้า ให้พวกมันเคลมมาจนถึงทุกวันนี้ เทวรูปองค์นี้คือพระเจ้าชัยวรมันที่หก แห่งเมืองพิมาย เป็นต้นราชวงศ์มหิธรปุระที่ลงไปปกครองเขมร เป็นกษัตริย์พระองค์แรกจากราชวงศ์มหิธรปุระแห่งอีสานใต้ที่ลงไปนั่งบัลลังก์เมืองยโสธรปุระ แต่ต่อมาคือเมืองนครธมมีลูกหลานสืบต่อมาอีกหลายรัชกาลเลย เช่น พระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด หรือจะเรียกได้ว่าราชวงศ์มหิธรปุระ เป็นราชวงศ์วรมันสุดท้ายที่ปกครองเขมร ก่อนที่พระเจ้าแตงหวานจะมาโค่นล้มตระกูลวรมันในที่สุด ก็คือราชวงศ์นี้ ความจริงประเทศไทยได้ดำเนินการทวงคืนเทวรูปองค์นี้มาอย่างต่อเนื่อง ทวงจากสหรัฐอเมริกาไม่หยุด พร้อมๆกับกลุ่มสำนึกสามร้อยองค์ เพราะเรามีหลักฐานทุกอย่าง แต่กัมพูชาก็ I don't care ทวงคืนเทวรูปองค์นี้จากสหรัฐอเมริกาบ้าง โดยอ้างว่าเทวรูปองค์นี้เป็นศิลปะเขมร ต้องเป็นของกัมพูชาบาบาบรา ซึ่งทางกัมพูชาเคยออกข่าวใหญ่โตมาครั้งหนึ่งในการทวงคืน Golden Boy แล้วกล่าวหาว่าไทยเอาสมบัติไปจากเขมรด้วยซ้ำ แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนหน้าแตกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ ต้องรอดูกันต่อไป เราคงจะได้เห็นเขาดิ้นกันอีกสักพักใหญ่ๆ เพราะทางนั้นเขาเข้าใจว่าเทวรูปองค์นี้เป็นของเขามานานแล้ว โดยอ้างแค่ว่าศิลปะเขมรต้องเป็นของเขมร โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าอยากได้ให้ขี่รถถังข้ามมา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าดีใจที่ได้คืนของไทยก็คือของไทย ดิ้นตายก็ช่างโคตรพ่อโคตรจุดๆๆมึงแหละ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเจอที่ไหนของไทยครับ พิมายหรือบุรีรัมย์ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าหนึ่งในตอนนั้นมีผมนี่แหละ แน่ๆ จนตอนนี้นะเฟซผีหลายๆอันน่ะปิดไปแล้วที่เสียดายคือเฟซรหัสเกมด้วย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอยากได้ยกทัพเข้ามาเอาเลย ชายแดนบุรีรัมย์พร้อม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่างั้นศิลปะยุคโรมันทั้งยุโรปคงต้องคืนอิตาลี มันโง่ไง เลยไม่เข้าใจแบบชาวบ้านเขา ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานครับ เมื่อเขมรโป๊แตกว่าไม่ได้เป็นคนท้องถิ่น แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางใต้ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ซึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ หลักฐานทางวิชาการที่ไม่อาจปฏิเสธได้ มีความแม่นยำกว่าภาพวาด ภาพสลักบนกำแพงหิน นั่นก็คือการตรวจหา ดี เอ็น เอ เมื่อมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณอุษาคเนย์พบว่าคนเขมรมี ดี เอ็น เอ แตกต่างจากคนไทยลาวพม่าและเวียดนาม แต่กลับมี ดี เอ็น เอ เหมือนชาวเกาะชวา เป็นหลักฐานชี้ชัดว่าชาวเขมรไม่ได้เป็นคนท้องถิ่น แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางใต้ และโดนขอมเอาไปเป็นทาส ดังที่ปรากฏในศิลาจารึก ศตวรรษที่ สิบสอง ที่เริ่มมีชื่อเขมรปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ชาวเขมรยังแต่งตัวเหมือนกับชาวเกาะของอินโดนีเซียอีกด้วย อีกทั้งยังมี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง จึงไม่สามารถปฏิเสธที่มาของชาวเขมรได้ มีความเป็นไปได้ที่ชาวขอมจะเอาเขมรมาจากทางหมู่เกาะทางใต้ เพื่อมาเป็นทาสเป็นแรงงานก่อสร้าง ปราสาทบนแผ่นดินใหญ่ เนื่องจากที่อินโดนีเซียก็มีสถาปัตยกรรมปราสาทหินเหมือนกับในดินแดนอีสานใต้และในกัมพูชาปัจจุบัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า อิโดเท่ากับอินโดนีเซียใต้ นีเซียเท่ากับเนซอสวงเล็บหมู่เกาะ เมื่ออารยธรรมอินเดียใต้แผ่ขยายมาทางใต้ของสุวรรณภูมิ ก่อเกิดอาณาจักรต่างๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องนำแรงงานทาสมาด้วยเพื่อใช้แรงงาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องเล่นประเด็นนี้ครับ ถูกทางแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาจริงๆ มันมีคนเขมรที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนไทยเป๊ะๆอยู่ด้วยไม่น้อยนะ แถมสีดำวงเล็บจีนตอนใต้ เยอะกว่าคนไทยอีก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ดูจากไทม์ไลน์ปราสาทปรัมบานันในอินโดนั้นสร้างก่อน แล้วก็ย้ายมาสร้างที่ไทย เสร็จแล้วไปสร้างนครวัด นครธมที่เขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กรณีความเห็นเขมรมาจากอินโด และแต่งกายนุ่งน้อยชิ้น เหมือนชาวเกาะอินโด พยายามแสดงความคิดเห็น เลี่ยง หรือให้กระทบอินโดน้อยที่สุด หรือไม่มีเลยดีกว่า เปิดช่องให้เขมรได้พวกมาเป็นทัพเสริม เปิดศึกติดพันหลายด้าน ไม่คุ้มเหนื่อยในระยะยาว ตีจุดได้เปรียบ สงวนจุดเสียเปรียบ ยังไงศึกชิงวัฒนธรรม มันเป็นศึกยาวแน่ๆ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หน้าตาคนเขมรแท้ๆ คือชนเผ่า เกาะชวาแน่นอน วัฒนธรรมการกิน การแต่งตัว หน้าตา เทือกเดียวกันกับวุ้นเส้นหมดน่ะ อพยพมาจากนั่นแน่นอน ไม่เชื่อไปดู ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เหมือนขนาดไหน ลองสังเกตดูคอมเมนต์อินโดกับเขมรดูได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นักวิชาการคนหนึ่งยังบอก เพี้ยนเสียง กรอม ครอม กรอม ขอม เขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หลักฐานชัดเจนที่ไม่มีวันลบล้างได้ เพราะอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของชาวเขมรทุกคน บอกแล้วว่าเขมรเหมือนโรฮิงญา คือพวกที่ถูกกวาดล้างกวาดต้อน มาใช้แรงงาน แล้วถูกทอดทิ้ง จะมีวัฒนธรรมใหญ่โตรุ่งเรืองได้ยังไง ก็ดีกว่าโรฮิงญาที่ยังมีแผ่นดินให้อาศัย จงรักษาแผ่นดินตัวเองไว้ อย่าให้ต้องเร่ร่อนเหมือนบรรพบุรุษเลยนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ